大家好 สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ภาคเรียนที่สองนะคะลูก เอ่อ วันนี้นะคะเราซื้อก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับพินอินทั้งหมดนะคะ พินอินประกอบด้วยอะไรบ้าง พยัญชนะ สระและวรรณยุกต์ถูกไหมคะ อ่ะ เอ่อ ในชีทนะคะ อาจจะมี เอ่อ พิมพ์ผิดเล็กน้อยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราซื้อก็จะบอกเราว่ามีจุดไหนบ้างที่มันผิดนะคะลูก อ่ะ ค่ะ โอเค เด็กๆมาดูเลยเนาะ ดูตรงนี้ อ่ะ ข้อที่หน้าที่หนึ่งนะคะ ในชีทที่เราซื้อได้แจกไปนะคะลูก โอเค หนูเห็นใบแรกไหมคะ อ่ะ เปิดไปที่หน้าแรกเลยนะลูก ในชีท อ่ะ ทบทวนนะคะ เชิงหมู่ เชิงหมู่ ในภาษาจีนก็คือพยัญชนะนั่นเองนะคะ เราซื้อเชื่อว่าหลายๆคนท่องได้หมดแล้วนะคะ วันนี้เราซื้อก็จะมาทบทวนให้เนาะ เด็กๆก็ฟังเราซื้ออ่านแล้วก็อ่านตามนะคะ ปัว ปัว พัว พัว มัว มัว ฟัว ฟัว เตอ เตอ เธอ เธอ เน เน เล เล เก เก เค เค เฮ เฮ จี จี ชี ชี ซี ซี ตรงนี้นะคะ ที่เหลืองๆนะคะ ในชีตผิดนิดนึงนะคะ แต่จริงๆมันก็ถูกนั่นแหละ แต่ว่าเมื่อเทอมที่แล้วนะคะ เราซื้อบอกให้เราเขียนแบบนี้ ดังนั้นเราก็เขียนแบบเดิมนะคะ แก้ตรงนี้ด้วยนะคะเด็กๆ อ่ะ ใช้ ใช้ดินสอขีดนะคะ แล้วก็เขียนใหม่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ที่ว่างๆนะคะ อ่ะ เขาบอกว่าหมายเหตุแล้วเขาบอก เมื่อพยัญชนะที่มีจืชื่อซือให้ออกเสียงลิ้นงอเสมอนะคะ อ่ะ ดังนั้นเราก็ต้องงอลิ้นถูกไหมคะ จืจืชื่อชื่อซือซือยืยืต่อไปตรงนี้นะคะ จะออกเสียงไม่เหมือนด้านบน เพราะว่าด้านบนเขาด้านหลังตัว Z มันมีตัว H อยู่ใช่ไหมคะ ถ้ามีตัว H เมื่อไหร่ด้านหลัง Z นะคะ จะต้องงอลิ้น แต่ว่าถ้ามี Z ตัวเดียว C ตัวเดียว S ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ออกเสียงให้เสียงลมนะคะ ไปโดนที่ปลายมือที่เราซื้อเคยสอนไปเมื่อตอนที่เราเจอกันตอนเปิดเทอมเนาะ จื ช ช ช ซ ซ อี อี อู อู อ่า เด็กๆ เราออกเสียงพยัญชนะ พอจะจำได้แล้วใช่ไหมคะ อ่ะ พอจะรื้อฟื้นความจำกลับมา ต่อไปดูที่ยื่นหมู ยื่นหมูคือสระนะคะ อ่ะ R O E I U U R O E I U U อ่ะ ตัว U U ตัวนี้นะคะ มาจากตัว U บวกกับตัวสระ U บวกกับสระ E U บวกกับ E U E U E ก็เป็น E นั่นเอง ส่วนตรงนี้นะคะ เราซื้อให้เด็กๆขีดทิ้งนะคะ เพราะว่าเราซื้อพิมพ์ผิดนะลูก อ่ะ เรามาดูตรงนี้นะคะ เชิงเตี้ยว เชิงเตี้ยว ก็คือวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ อ่ะ เสียงหนึ่ง เสียงสอง เสียงสาม เสียงสี่ อา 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 อะ อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ อา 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 อะ เสียงหนึ่ง เสียงสามัญ เสียงสอง จัตวา เสียงสาม เสียงเอก เสียงสี่ คือเสียงโทนะคะ ต่อไปมาดูที่แบบฝึกหัดกันเลยนะคะ เราซื้อนะคะ ต้องการที่จะให้เด็กๆฝึกทำเองนะคะ เด็กๆดังนั้นให้หนูหยุดการเล่นวิดีโอพักไว้ก่อน พักเรียนกับเราซื้อแป๊บหนึ่งแล้วหนูก็ไปทำแบบฝึกหัดแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ห้าข้อนะคะ หลังจากที่หนูทำเสร็จแล้วให้หนูกดมาฟังเราซื้อเฉลยนะคะอ่ะข้อที่หนึ่งเฉลยเป็น x ก็คืออ่ะ c c ไหนมีใครถูกบ้างเอ่ย ต่อไปตัว f ฟัว ฟัว ต่อไปตัว n ก็คือ n n ต่อไปตัว z h ก็คือ zh zh อ่ะเด็กๆคะอย่าลืมแก้ภาษาไทยให้เราซื้อด้วยนะ แก้ภาษาไทยตรงนี้ให้เราซื้อด้วยนะคะลูก ต่อไปตัว y ก็คือ e e นั่นเอง อ่ะไหนใครถูกหมดเลย อ่ะถ้าใครถูกหมดเลยนะคะ ให้เขียน ห้า คะแนนไว้ข้างๆเลย เช่น ห้าเต็มห้าสมมุติหนูผิดหนึ่งข้อใช่ไหม หนูก็เปลี่ยนเลขห้าตรงนี้เป็นเลขสี่ สี่เต็มห้าก็คือหนูได้จำนวนข้อเท่าไหร่ เอาจำนวนข้อนั้นไว้ด้านบน สมมติหนูได้ถูกสามข้อ หนูก็เขียนสามเต็มห้าแบบนี้ เข้าใจไหมคะอ่ะหนูถูกสามข้อ หนูก็เขียนเลขสามด้านบน แล้วก็เขียนจำนวนข้อทั้งหมดไว้ด้านล่างนะคะ โอเค ต่อไปแบบฝึกหัดหน้าถัดไปเลย อ่ะ ทบทวนสระนะคะลูก ฟังตามลำดับแล้วเขียนเสียงสระนะคะ ก็คือเราซื้อจะพูดให้หนูฟัง หนูได้ยินสระคำไหน หนูก็เอาสระด้านบนเนี้ยมาใส่ในช่องนะคะ เราหนูเขียนเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไว้ก่อนเนาะ อ่ะ 一二三四五六นะคะ เขียนเลขไว้ก่อนนะคะ ตัวอย่าง ตัวอย่าง ข้อที่หนึ่ง สมมติเราซื้อพูดคำว่า เราซื้อพูดคำว่าสระอา อา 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 คือ คือตัวตัวอักษรตัวไหนเอ่ย หนูก็เอาด้านบนเนี้ยมาใส่ คือตัวไหนเอ่ย อ่ะ คือตัว A ใช่ไหมอ่ะ หนูก็เขียน A อ่า จริงๆนะคะ ตัว A ต้องเขียนแบบนี้นะคะลูก อืม เขียนแบบนี้นะคะ อ่า เขียนตัว A แบบนี้ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราซื้อลบ แล้วเขียนใหม่ โอเค ต่อไปตัวที่สองอ๋อต่อไปข้อที่二三四五六ทำเองนะคะอ่ะถ้าหนูได้ยินคำไหนให้หนูนำคำข้างบนนะคะ มาใส่นำคำข้างบนมาใส่ในช่องว่างนะคะ โอเค ข้อที่สองนะคะ เออ เออ 第二第二ข้อที่สองเออ เออ 第三ข้อที่สาม三ข้อที่สาม อี อี อีคำว่า อี ตรงกับสระตัวไหน ในข้างบนนี้เอามาใส่ในช่องเลยค่ะ ต่อไป 第四第四ข้อที่สี่ โอ โอ ข้อนี้ง่ายมากเลย โอ โอ 第五第五ข้อที่ห้า อู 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 ต่อไปข้อที่หก 六第六第六一一一อ่าเฉลย ข้อที่สองเริ่มข้อที่สองเลยนะคะ เฉลย第二เฉลยเป็น เออ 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 คือ ใส่ตัว e นั่นเองอ่ะต่อไป ข้อที่สาม e e ก็ใส่เป็นตัว i นะคะ อย่าจำสองตัวนี้สลับกันนะคะ ตัว e คือสระเอในภาษาจีน ตัว i นะคะ คือสระ e ในภาษาจีน ต่อไปตีสื่อข้อที่สี่ค่ะ o o ข้อนี้ง่ายมากเลยก็คือสระ o ต่อไปข้อที่ห้าตีอู อู ข้อที่ห้านะคะ อู อู สระอู คือตัว u ตีลิ่วอ่าเหลือข้อสุดท้ายแล้ว คือที่หนูยังไม่ได้ใส่ก็คือ e e ก็คือ u มีจุดด้านบนนะคะ อ่าไหนใครถูกหมดเลย มีไหมเอ่ย อ่ะ ถ้าใครถูกหมดเลยแสดงว่าหนูเก่งมาก แสดงว่าหนูยังจำสระได้นะคะ ต่อไปอ่ะแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ เราซื่อจะให้หนูฝึกเขียนนะลูก อ่ะ แล้วอ่านตามเราซื้อนะคะ ตัวนี้นะคะ เขาอ่านว่าเตียน เตียนนะคะ ฝึกเขียนและจำ ตัวนี้นะคะ เขาอ่านว่าเตียนนะคะ เขียนแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ให้หนูเขียนให้หมดนะคะ อ่า เราซื้อเขียนเป็นตัวอย่างให้เฉยๆนะคะ อ่า เขียนให้หมดเลย ฝึกคัดนะคะ เตียน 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 โอเคไหม ต่อไป เส้นนี้นะคะ เขาเรียกว่าเส้น เหิง เหิง เขียนยังไง อ่ะ เหิง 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 ให้เขียนให้หมดนะคะ อ่ะ เราซื้อเขียนให้ดูแค่นี้ก่อน ต่อไป ชู่ ชู่ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้น ชู่ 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 คัดให้หมดเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวซื้อคำให้หน่อย 树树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 คัดให้ตรงนะคะลูก แต่ว่าเราซื้ออาจจะคัดไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะคะ เพราะเราซื้อใช้ใช้เมาส์นะคะลูก เราซื้อก็เลยไม่ค่อยถนัดนะคะ อ่ะเด็กๆคัดให้สวยนะคะลูก อ่ะมีอะไรบ้าง เตียน เหิง ชู่นะคะ คัดให้สวยงามนะคะ คัดให้ตรงเส้นประนะคะ อืม ต่อไป
第五课
第五课第五课นะคะ
再见。
เรามาดูในหนังสือเลย ในหนังสือหน้าที่ สามสิบ นะคะ ตัว D คือพยัญชนะอะไร ตัว T คือพยัญชนะอะไร D ตัวนี้นะคะ คือ ต ต ก็คือตอเต่า เท เท ก็คือทอทหารหรือถอถุงนะคะ ก็คือเธอ ก็คือทอทหารก็ได้ หรือจะเป็นถอถุงก็ได้นะคะ อ่ะ บทนี้นะคะ ชื่อว่าบท 再见再见再见แปลว่าลาก่อน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะเรียนรู้ด้วยรูปภาพ ตา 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 ตัวนี้นะคะ แปลว่าตี ตา ตา ดี คือตอเต่าใช่ไหมคะ เตออาตา ตา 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 เสียงสามก็คือเสียงเอกถูกไหมลูก ตา แปลว่าตีนะคะ อืม แล้วก็ซูเขียนให้ อ่ะ ตา ตัวนี้นะคะ แปลว่า ตออีตีนะคะลูก ตออีตี ก็คือตี ก็คือ เอ่อ ไปตีคนอื่น หรือว่าแบบตีบเอ่อ ตีแบด ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เตออาตา ตัวนี้อ่านว่าตา เตอเอเตอ ตัวนี้อ่านว่าเตอ เพราะว่าตัว e คือสระเออ ถูกไหมลูก ตัว a คือสระอา เตออีตี อ่ะ เตออูตู ตัว a คือสระอา ตัว e คือสระเออ ตัว i คือสระอี ตัว u คือสระอู นั่นเอง และด้านหน้าก็จะเป็นพยัญชนะนะคะ อันนี้ก็คือพยัญชนะตอเต่า อ่ะ อีกนิดนึง อืม
他。
ทา ตัว ที นะคะ ก็คือตัวทอทหาร หรือถอถุงนะคะ ก็คือพยัญชนะทอทหาร หรือทอถุงนะคะ เธออาทา ทาตัวนี้นะคะ แปลว่าเขา เขา ก็คือใช้เรียกถึงบุคคลที่สามถูกไหมคะลูก เขาตัวนี้นะคะ เขาก็คือเขาผู้ชายนั่นเองค่ะลูก เขาผู้ชายก็เป็นเธออาทา ตัว เอ คือสระอา เธออาทา เธออาทา เธอตัว อี คือสระเออ ก็เป็นเธอเออเธอ เธอเออเธอ เธอ อี ตัว ไอ คือสระอี ถูกไหมลูก เธอ อี ที เธอ อี ที เธอ อู ทู เธอ อู ทู อ่ะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้หนูฝึกอ่าน ให้หนูฝึกอ่านหน้าที่สามสิบนะคะ ก็คือฝึกอ่านพยัญชนะเตอกับเธอนะคะ เตอกับเธอ
打。
อ่ะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ตา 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 เตอ เตอ ตี ตี ตู ตู
他。
เธอ เธอ ทา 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 ที่แปลว่าเขา เขา ผู้ชายนะคะ ทา เธอ ที ทู อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การบ้านเราซื้อคือให้หนูฝึกอ่านหน้าที่สามสิบนะคะ ให้หนูฝึกอ่านหน้าที่สามสิบและทำแบบฝึกหัดตามที่เราซื้อสอนไปเมื่อต้นชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อก็สอนคำว่าเตอกับทา เตอคือตัวเต่า อ่ะ เตอคือตัวเต่าถูกไหมลูก อ่ะ เราซื้อพูดผิด เธอ เธอก็คือทอทหารหรือทอถุง ให้หนูไปดูพยัญชนะเตอกับเธอแล้วฝึกอ่านตามนะคะ คาบหน้าเราซื้อจะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้再见ค่ะ